สำหรับคำสอนวันนี้นะคะ เป็นคำสอนเรื่องชีวิตที่เกิดผลมาก เป็นตอนที่หนึ่ง เรื่องนี้แม่จะแบ่งออกเป็นสองตอน แต่วันนี้จะ เอาเป็นตอนที่หนึ่ง ชีวิตที่เกิดผลมาก ต้องมีการกลับใจใหม่นะคะ การกลับใจใหม่อย่างแท้จริง เนี่ย จะมีผลแห่งความชอบธรรมเกิดขึ้นตามมานะคะ ถ้าเรากลับใจอย่างแท้จริง ในพระธรรมลูกาบทที่สามข้อสิบถึงข้อสิบสี่ ฝ่ายประชาชนจึงถามท่านว่า ถามท่านยอนนะคะ ในพระธรรมลูกานี้คือท่านยอน เราจะต้องทำประการใด ท่านจึงตอบเขาว่า ผู้ใดมีเสื้อสองตัวจงปันให้แก่คนไม่มี และใครมีอาหารจงปันให้เหมือนกัน นี่ การกลับใจอย่างแท้จริงนี้จะมีผลต่อชีวิตของเรานะคะ คือ จะเป็นผู้ที่แบ่งปัน นะคะ เป็นผู้ที่อยากให้อยากช่วยเหลือ จากเมื่อก่อนนี้เราอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบแบ่งปัน ไม่ชอบให้เลยเงี้ย เป็นคนหวงไว้แต่เฉพาะตัวเองเงี้ย แต่พอเรากลับใจอย่างแท้จริงนี้ เราจะมีชีวิตใหม่ในการที่เราอยากจะแบ่งปัน อยากจะให้สำหรับคนที่ขาดคนที่ไม่มีนะคะ เราจะแบ่งปัน แบ่งปันให้เขา อยากให้เขาเนี่ยเป็นผลของความชอบธรรมนะคะ ต่อไปค่ะ พวกเก็บภาษีก็มาขอรับบัพติศมาด้วย และถามท่านว่า อาจารย์เจ้าข้า ข้าพเจ้าต้องทำประการใด ท่านจึงตอบเขาว่า เจ้าทั้งหลายอย่าเก็บภาษีเกินพิกัด นี่ การที่ กลับใจอย่างแท้จริงนี้จะไม่โกง นะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนนี้โรมันนี้จะปกครอง อิสราเอล คนยิวนะคะ แล้วเขาก็จะเก็บภาษีนี้ส่งโรมันนะคะ แต่เขาไม่มาเก็บเอง เขาจะจ้างคนยิวนี่แหละเก็บ คนยิวด้วยกันนี่เก็บภาษีนะคะ ยอนก็เลยบอกว่าอย่าเก็บภาษีเกินพิกัด อย่าเก็บเกิน เขาจะเก็บเกินเพื่อ ยักยอกไว้กับตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ส่งหมด คือส่วนหนึ่งก็เก็บไว้กับตัวเอง อันนั้นคือเป็นการโกง เป็นการคดโกงนะคะ เป็นการไม่ซื่อสัตย์ ไม่โกงไม่โลภ ถึงจะเป็นการกลับใจอย่างแท้จริงนะคะถ้ายังทำอยู่ก็แสดงว่าไม่ได้กลับใจอย่างแท้จริง ฝ่ายพวกทหารถามท่านว่า พวกข้าพเจ้าเล่าจะทำประการใดท่านตอบเขาว่าอย่ากรรโชกอย่าใส่ความเพื่อเอาเงินแต่จงพอใจในค่าจ้างของตนนี่ มีทหารมาถามท่านยอห์นเหมือนกันนะคะว่าจะต้องทำประการใดเนี่ยทำการที่ทำหมายความว่าถึงจะได้รับความรอดเนี่ยความหมายของเขาจะทำอย่างไรถึงจะถูกต้องนะคะ ยอห์นผู้ให้บัพติศมาคนนี้เนี่ยก็ตอบว่า อย่ากรรโชกอย่าใส่ความ เป็นตัวเก่าเป็นความบาปตัวเก่านะคะสำหรับคนที่ไม่ได้กลับใจอย่างแท้จริงเพราะว่าการอิจฉาการใส่ความกันเนี่ยเป็นความบาปเป็นสิ่งไม่ดีนะคะเป็นสิ่งบาปเป็นนิสัยบาป เพราะว่าถ้าคนกลับใจอย่างแท้จริงแล้วก็จะไม่อิจฉาไม่ใส่ความนะคะไม่ เอารัดเอาเปรียบเนี่ย ต่อคนอื่น พอใจในค่าจ้างของตนนะคะไม่ใช้เล่ห์กระเทเพื่อจะเอาเงินเยอะๆมาใส่กระเป๋าของตัวเองอย่างเงี้ยเออ วิญญาณเล่ห์กระเทก็เป็นวิญญาณที่บาปเป็นวิญญาณ ไม่ถูกต้องนะคะถ้าการกลับใจอย่างแท้จริงนี้ก็จะไม่ไม่โกงไม่เล่ห์กระเทนะคะไม่อ่า ไม่ใส่ความคนอื่นเงี้ย จะเป็นผลของความชอบธรรมนะคะ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามจะบอกว่าฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนเห็นไหมคะทุกอย่างนี้เป็นผลของพระวิญญาณทั้งนั้น สำหรับผู้ที่กลับใจอย่างแท้จริงนะคะ ความดีนี้จะครอบคลุมทุกอย่างทุกข้อเลยนะคะการที่เรามีสันติสุขมีความปลาบปลื้มใจก็เป็นความดีมีความอดกลั้นใจก็เป็นความดี ความปราณีก็เป็นความดีนะคะแต่ว่าความรักนั้นสำคัญที่สุด ความรักนั้นใหญ่ที่สุดจึงได้นำมาพูดก่อนนะคะ ต่อไปค่ะชีวิตที่เกิดผลมาก มีอยู่สองประเด็นที่แม่ยกมาประเด็นแรกนะคะทำอย่างไรจึงจะเกิดผลมาก นี่ประเด็นแรก ข้อหนึ่งละทิ้งบาปชีวิตก็จะเกิดผลมากนะคะ ในพระธรรมโรมบทที่หกข้อหก โรมบทที่หกข้อหกเราทั้งหลายรู้แล้วว่า ตัวเก่าของเรานั้นได้ถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายให้สิ้นไป และเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป ตัวเก่าของเรานั้นได้ถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้วคือก่อนที่เราจะเชื่อพระเจ้าเรามีนิสัยบาปเรามีตัวชีวิตตัวนิสัยบาปของเรานะคะมาตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าพอเรามาเชื่อพระเจ้านี้ เนี่ยตัวเก่าของเรานี่แหละก็ไปถูกฝังถูกตรึงไว้บนกางเขนพร้อมกับพระเยซูนะคะพระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนตัวเก่าของเราจึงถูกตรึงไว้กับพระองค์นะคะเพื่อตัวบาปนั้นจะถูกทำลายไปเพื่อตัวบาปนั้นจะหมดไปจากชีวิตของเรา และเราก็จะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไปเมื่อก่อนนี้เราเป็นทาสของบาปนะ เราทำแต่เราไม่รู้ตัวเพราะเราเป็นคนบาปอยู่แล้วเราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นทาสของความบาปสิ่งต่างๆที่เราทำโกหกเนี่ยมีประจำอยู่ในชีวิตของมนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมมีใครจะบอกว่าเขาไม่เคยโกหกเลย ไม่มีใช่ไหมแสดงว่าทุกคนนั้นนะมีความบาปติดตัวมาอยู่แล้วตั้งแต่เราเกิดมาเราก็รับสภาพบาปเลย การโกหกการอิจฉาริษยาการเอารัดเอาเปรียบการไม่ซื่อสัตย์ การขโมยอย่างเงี้ยเป็นความบาปอยู่ในมนุษย์ในโลกนี้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าใครมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยตัวนี้แหละก็จะถูกตรึงไว้กับพระองค์ ตัวนี้จะถูกทำลาย นะคะตัวเก่าคือก่อนที่เราจะมาเชื่อพระเยซูนั่นแหละที่แม่บอก ตัวที่บาปมีความหมายเดียวกันกับตัวเก่าเป็นความหมายเดียวกันเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ท่านจงทิ้งตัวเก่าของท่าน ซึ่งคู่กับวิถีชีวิตเดิมนั้นเสียอันจะเสื่อมเสียไป สู่ความตาย ตามตัณหา อันเป็นที่หลอกลวง ถ้าเราไม่ทิ้งตัวเก่าของเรานั้นเราจะไม่มีส่วนในแผ่นดินสวรรค์เลย ต้องทิ้งตัวเก่าต้องทิ้งตัวบาปนั้นนะคะยอมเอาไปถูกตรึงไว้กับพระเยซูนะคะวิถีชีวิตเดิมของเรานั้นถูกตรึงเอาไปตรึงไว้ที่กางเขนกับพระเยซูนะคะถ้าไม่ทิ้งนี่มันจะอันตรายนะคะ ไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า ต่อไปค่ะและจงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่ ให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่ก็คือเราสวมชีวิตใหม่นะคะ ให้เป็นชีวิตใหม่อยู่ในชีวิตของเราเป็นวิญญาณใหม่นะคะ และให้ท่านสวมสภาพใหม่ซึ่งทรงสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเจ้า ในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ที่แท้จริง สวมสภาพใหม่ซึ่งสร้างขึ้นใหม่ ไม่ใช่ว่าเรามาสวมสภาพใหม่ปุ๊บปั๊บเราเป็นคนใหม่เลยนะ การที่เราสวมสภาพใหม่นี้มันก็จะค่อยๆเป็นนะคะ เหมือนกับที่สร้างบ้าน การสร้างบ้านนี้ก็ค่อยๆสร้างใช่ไหมคะ เริ่มขูดมีเสามีคานมีอะไรน่ะ ไปเรื่อยๆจนเสร็จเหมือนกันกับชีวิตของเรานะคะ ก็ เริ่มค่อยๆสร้างขึ้นนะคะ เป็นตามแบบอย่างของพระเจ้าในความชอบธรรมของพระองค์นั่นเองนะคะ ความบริสุทธิ์ที่แท้จริง ชีวิตของเรานี้ถ้าจะบริสุทธิ์ที่แท้จริงนั้น ต้องด้วยไฟพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาทำงานในชีวิตของเรา ต้องรับไฟพระวิญญาณเพื่อตัวบาปเพื่อตัวเก่านั้นจะหลุดไปจะตายไปนะคะ ด้วยไฟพระวิญญาณของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบสาม และให้วิญญาณและจิตใจของท่าน ได้รับการเปลี่ยนใหม่ อันนี้ในเวอร์ชันสองพันสิบเอ็ด นะคะ และให้วิญญาณและจิตใจของท่าน ได้รับการเปลี่ยนใหม่ คือทั้งสองอย่างนี้เปลี่ยนไปพร้อมกันเลย วิญญาณของเราและจิตใจของเรานะคะ คือแยกออก ทีนี้สวมสภาพใหม่คือชีวิตใหม่ที่เราได้รับเมื่อ เราเชื่อพระเยซูเนี่ยสวมสภาพใหม่ จงสวมสภาพใหม่ ก็คือรับการสร้างใหม่ สวมวิญญาณใหม่ วิญญาณแบบอย่างของพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ คือชีวิตเก่าเรา ถูกทิ้งไป ทิ้งไปเลยนะคะ ละทิ้ง ก็สวมสภาพใหม่ สวมวิญญาณใหม่ สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ด เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แหละกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นนะคะ ผู้ที่อยู่ในพระคริสต์ก็จะเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่นะคะ เป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่โดยแท้จริงนะคะ ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสามข้อสี่สิบสาม คราวนั้นผู้ชอบธรรมจะส่องแสง อยู่ในแผ่นดิน พระบิดาของเขา ดุจดวงอาทิตย์ใครมีหูจงฟังเถิด นี่ คนชอบธรรมนี้จะส่องแสงอยู่ในแผ่นดินของ พระบิดาของเขา ก็คือ เป็นชีวิตใหม่ สำหรับผู้ชอบธรรมนะคะ อย่างเช่นถ้าจะไปประกาศเนี่ย ก็คือประกาศด้วยชีวิต เขาจะเห็นชีวิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะคะ ชีวิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราคือเป็นคนมีความรักใช่ไหม เป็นคนมีความเมตตา เป็นคนมีการแบ่งปันให้อภัยเนี่ย มีแต่ผลของพระวิญญาณอยู่ในคนชอบธรรมนะคะ ก็จะส่องแสงออก คนก็จะเห็น คนก็จะเห็นพระเจ้า คนก็จะมาเชื่อพระเจ้าอย่างง่ายๆ แต่ถ้าไม่มี ความชอบธรรมเขาก็จะไม่เห็นพระเจ้าอยู่ในชีวิต ประกาศก็คนก็ไม่ค่อยเชื่อ คนก็ไม่สนใจ เพราะว่าคนที่ประกาศนั้นชีวิตไม่เปลี่ยน เพราะว่าไม่เห็นพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขาเลยเนี่ย ชีวิตของผู้ชอบธรรมจะส่องแสง เป็นชีวิตใหม่ เป็นชีวิตที่ มีชีวิตของพระเจ้า อยู่ในชีวิตของเขา จนคนนี้สัมผัสได้ว่าโอ้คนนี้เขาดีจริงๆนะเออเขามีความรักเขามีความเมตตาดูสิเขาแบ่งปันอย่าง พระเจ้าของเขาเนี่ยคงจะดีเนาะเนี่ยคนก็จะสนใจ ในพระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อสิบหกเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพ บาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเผื่อกันและกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นโรคภัยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล สารภาพบาปเราทั้งหลายสารภาพบาป ต่อกันและกันก็คือให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เราก็จะปลอดภัยด้วยนะคะพ้นโรคเพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นโรคก็คือได้รับความปลอดภัย นะคะปลอดภัยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลก็พระเจ้าจะรับรองคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรม พระเจ้าอยู่ด้วยนะคะพระเจ้ารับรองผู้ชอบธรรมนะคะ ชีวิตเกิดผลชีวิตมีพลังนะคะ นี่แหละ การกลับใจอย่างแท้จริงก็จะมีชีวิตเกิดผล มีผลของพระวิญญาณนะคะ ชีวิตมีพลังนะคะต่อไปนะคะ ชีวิตที่เกิดผลมาก ประการที่สองนะคะ ตายต่อตัวเก่า ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสองข้อยี่สิบสี่เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงดินและตายไป ก็จะคงอยู่เมล็ดเดียวแต่ถ้าตายไปแล้ว ก็จะงอกขึ้น เกิดผลมาก เมล็ดข้าวนี้ถ้ามันไม่ตายนี้มันก็จะมีเม็ดเดียวใช่ไหม แต่ถ้ามันตายหมายถึงเปื่อยเน่าเวลาเขาเอาไปหว่านลงดินนี้มันก็จะเปื่อยเน่าก่อนถ้ามันเปื่อยเน่าแล้วมันก็จะงอกขึ้นมาเห็นไหมคะหน่อมันก็จะงอกขึ้นมาขึ้นมาเป็นต้นมาเป็นใบ พอมันเป็นต้นเป็นใบแล้วมันก็จะออกรวง พอออกรวงแล้วเมล็ดข้าวเยอะไหมคะ เยอะนะ แต่ละรวงนี้สิบ ยี่สิบหรือสามสิบเม็ดหรือห้าสิบเม็ดนะคะ ทีนี้มากกว่าเม็ดเดียวไหมคะมากกว่าเม็ดเดียวที่มันตอนที่มันยังไม่ตายนี่แหละหมายถึงชีวิตของเรา ชีวิตของเรานี้ ตัวเก่าของเราตัวบาปของเรานี้จะต้องตายไป พอตัวเก่าตายไปตัวบาปตายไป ชีวิตใหม่ก็จะจำเริญขึ้นก็จะงอกขึ้นค่อยๆเติบโตขึ้นสวยงามนะคะ ทีนี้ชีวิตใหม่ของเราก็จะ งอกขึ้นก็จะสวยงามขึ้นเป็นชีวิตใหม่ที่พระเจ้าใส่ให้เป็นชีวิตใหม่ที่พระเจ้าสร้างให้สวยงามนะคะ กาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหาก ที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า คือชีวิตเก่าของเราชีวิตตัวบาปของเราถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ววันที่เราเชื่อวันที่เราตัดสินใจต้อนรับพระเยซูชีวิตเก่าของเราก็ถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปคือเปาโลนะคะอันนี้คือคือเปาโลพูดว่า ชีวิตของเขานั้นถูกตรึงไว้ที่ พระเยซูแล้วแล้วข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า เปาโลยอมให้พระคริสต์เข้ามามี ชีวิตอยู่ในเปาโล ยอมให้พระเจ้าครอบครองทุกพื้นที่ในชีวิต นะคะเราก็เหมือนกัน เรายอมให้พระเจ้าเข้ามาครอบครองในชีวิตของเราไหม หรือว่าให้ครอบครองอยู่แต่ว่ายังไม่หมดถ้ายังไม่หมดเราก็ยอมให้พระเยซูครอบครองให้หมดเลย มันมีบางอย่างบางบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าที่เรายังไม่ยอมพระเจ้าหมด เรายังขอส่วนตัวอยู่หรือเปล่าอันนี้เราก็มาเช็คตัวเรานะ ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินโดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้าก็คือเชื่อในพระเยซูเชื่อในพระเจ้า เป็นชีวิตที่ดำเนินโดยความเชื่อ เชื่อในพระบุตรของพระเจ้าเชื่อในพระคริสต์ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าพระองค์รักเราจนพระองค์สละพระองค์เองบนไม้กางเขน เห็นไหมคะ จริงๆแล้วพระองค์นั้นไถ่ทุกคนในโลกนี้ ใคร ที่ต้อนรับพระองค์ก็ได้ชีวิตใครไม่ต้อนรับพระองค์ก็ไม่ได้ อยู่ที่การที่เขาจะ รับหรือไม่รับแต่เราทุกคนรับอาเมนไหมคะ เรารับว่า พระเยซูนั้นทรงสละพระองค์เพื่อเรานะคะ ในพระธรรมโรมบทที่หกข้อสี่ เหตุฉะนั้น เราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้วโดยการรับบัพติศมาเข้าส่วนในการตายนั้น เพื่อว่า เมื่อพระคริสต์ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตาย โดยเดชพระสิริของพระบิดาเราก็จะได้ดำเนินชีวิตใหม่ ด้วยเหมือนกันนี่ พระธรรมโรมก็ได้ สนับสนุนนะคะ เราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้วนี่เราชีวิตถูกฝังกับพระองค์ก็คือชีวิตเก่าชีวิตบาปของเรานั่นแหละนะคะโดยการรับบัพติศมาเข้าส่วนในการตายเห็นไหมคะเราก็รับบัพติศมานั่นแหละเป็นการที่เราเข้าส่วนร่วมกับพระองค์พระเยซู เพื่อว่าเมื่อพระคริสต์ได้ทรงถูกชุบขึ้นมาจากความตายด้วยเดชพระสิริของพระบิดาแล้วเราก็จะมีชีวิตใหม่ ด้วยเหมือนกันเมื่อพระองค์ฟื้นขึ้นมาเราก็ฟื้นเหมือนกันฟื้นฝ่ายวิญญาณของเราร่วมกับพระองค์ ตอนนี้พระเยซูก็ อยู่กับเราพระองค์ก็ฟื้นแล้วแต่พระองค์ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อยู่กับเราในอยู่ในโลกนี้นะคะเราก็อยู่ร่วมกับพระองค์โดยผ่านทางพระวิญญาณ แต่อีกเมื่อเรา ได้ตายหรือเราได้สละร่างของเรา เราตายเราก็ได้ไปอยู่ร่วมกับพระองค์บนสวรรค์ อันนี้นิรันดรอันนี้ตลอดไปเลยชีวิตของเราก็เป็นชีวิต นิรันดร์ไม่ตายอีก พระองค์มีชีวิตนิรันดร์เราก็มีชีวิตนิรันดร์ร่วมกับพระองค์บนสวรรค์นะคะ อยู่ในโลกนี้เราก็อยู่ร่วมกับพระเยซูนะแต่ว่าพระองค์ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อยู่กับเรา ปกป้องเราอยู่กับเราสถิตกับเรานำเรานะคะอวยพรเรา นะ ในพระธรรมโรมบทที่หกข้อแปด แต่ถ้าเราตายแล้วกับพระคริสต์ เราเชื่อว่าเราจะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ด้วยนั่นแหละ แม้เราอยู่ในโลกนี้เราก็อยู่กับพระองค์โดยผ่านทางพระวิญญาณแต่ถ้าเราตายไปแล้วเราก็มีชีวิตอยู่กับพระองค์นะในโคโลสีค่ะบทที่สามข้อสามเพราะว่าท่านได้ตายแล้วและชีวิตของท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า ชีวิตของเรานี้ ถูกปกคุมอยู่ในพระเจ้า อยู่ในโลกนี้เราก็อยู่อยู่โดยการปกคุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณพระเจ้าแต่เมื่อตายไปเราก็อยู่กับพระองค์นิรันดร์อยู่ตลอดไปเลย ในฟิลิปปีบทที่สามข้อสิบ ข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์และได้รับประสบการณ์ในฤทธิเดชเนื่องในการที่ พระองค์ทรงคืนพระชนนั้น และร่วมทุกข์กับพระองค์คือยอมตั้งอารมณ์ตายเหมือนพระองค์ เปาโลนี้อยากรู้จักกับพระองค์ มากขึ้นเหมือนกับเรา ที่เรา ว่าเรารู้จักพระองค์แล้วยังไม่พอเราต้อง รู้จักพระองค์มากขึ้นต้องแสวงหาพระองค์มากขึ้น ให้เรามีประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้นนะคะ นี่แหละเป็นการที่หิวกระหายเป็นการที่อยากรู้จักกับพระองค์ต้องการพระองค์นะคะ การที่ตั้งอารมณ์ตายเหมือนพระองค์นั้นหมายความว่า ไม่ให้อะไรในโลกนี้ไม่ให้มีอิทธิพลต่อเรานะคะคือ ไม่มีสิ่งไหนที่จะมามีอิทธิพลต่อเราได้นะคะเราตั้งอารมณ์ตายร่วมกับพระองค์คือเป็นการเข้าส่วนในการตายร่วมกับพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะคะ การที่เราไม่ให้อย่างอื่นสิ่งอื่นนี้มามีอิทธิพลต่อเรานี้หมายความว่า สิ่งต่างๆที่ที่ทุกคนต้องการเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นเงินทองเป็นชื่อเสียงอย่างเงี้ยเป็นความสุขเนี่ย สิ่งเหล่านั้นเราไม่ให้มามีอิทธิพลต่อ ต่อชีวิตของเรานะคะมากกว่าพระเจ้านั่นเอง นะถ้าเราให้พระองค์สำคัญที่สุดในชีวิตของเรารับรองเราไม่ขาด เราไม่ขาดสิ่งดีแน่นอนพระองค์จะดูแลเราไม่ขาดตกบกพร่องแน่นอน ถ้าเราให้พระเจ้านี้ยิ่งใหญ่กว่าอย่างอื่นในชีวิตของเราเนาะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ต่อไปค่ะหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อสอง เพื่อจะได้ไม่ดำเนินชีวิตที่ยังเหลืออยู่ในโลกตามใจปรารถนาของมนุษย์ แต่ ตามพระประสงค์ของพระเจ้า การดำเนินชีวิตที่ยังเหลือของเรานี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี้ นะคะ เราจะไม่ทำอะไรตามใจของเราอีกต่อไป นะคะแต่เราจะตามพระประสงค์ของพระเจ้าการที่เราทำตามใจตัวเองนี้มันจะขัดแย้งกับการที่เราตามพระประสงค์ของพระเจ้า การทำตามใจตนเองนั้นก็คือนำไปสู่ความบาปนั่นแหละมันเป็นความบาปการทำตามใจตัวเองนะคะมันมันไม่ได้อยู่ในทางของพระเจ้า สำหรับผู้ที่กลับใจอย่างแท้จริงก็จะไม่ทำนะคะแต่เราจะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราหันกลับมาทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าคือ ดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้า อย่างเช่นทุกวันนี้ใช่ไหมคะเราไม่ได้ไป สังคมอะไรกับชาวโลกแต่เราดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้านะคะเราไปเรียน เราไปเรียนหนังสือเนี่ยวันสะบาโตเราก็มาโบสถ์เอามา ได้ได้มาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอาเมนไหมคะนะเราอยู่ในทางของพระเจ้านี่แหละเป็นการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะเรามีส่วนในคริสตจักรเรามีส่วนในหน้าที่นี่เป็นการทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า นะคะ ถ้าไปทำตามใจตัวเองนี้ก็ไม่ได้มาโบสถ์ละ ก็ไปละรวมกลุ่มสังสรรค์กับเพื่อนใช่ไหมสนุกสนานเป็นกลุ่มทำกิจกรรมกันนะคะ นั่นนั่นคือการทำตามใจตัวเองนะคะแต่เรากลับมาโบสถ์มานมัสการพระเจ้าเรามาคริสตจักร เรามาร่วมนมัสการกับพี่น้องเรามานมัสการพระเจ้าในวันสะบาโตนี่เป็นการทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า นะคะวันนี้แม่ขอจบสำหรับถึงข้อสองคือข้อหนึ่งนั้น ทิ้งบาปประการที่สองก็คือตายต่อตัวเก่านะคะแล้วชั่วโมงหน้า เราจะมาต่อด้วยข้อที่สามที่สี่นะคะ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ